สวัสดีค่ะตุ๊กกี้ค่ะวันนี้เราจะมารีวิวน้ำยางนะคะ ปกตินี่ค่ะเขาใช้อย่างนี้แต่ไม่ค่ะนี่ ถังเลยถัง ดู เต็มแล้วกรีดเมื่อเช้านะคะต้นใหญ่ๆดูน้ำยังใหญ่เลย ยังย้อยอยู่เลย นี่ นี่ นะเดี๋ยวเราพาไปดู ไปดู นะคะมีแต่ต้นใหญ่ๆเลย อืมเดี๋ยวเราจะพาไปดูตรงนี้ตรงนั้นก็ใช้ถังนะคะ นี่อันนี้เป็นถังสีแดงกรีดเมื่อเช้าเองนะคะทุกคน ดูสิ ดูนี่ เต็มอุ้ยมุด เต็มถังเลย กรีดเมื่อเช้าเอง ต้นนี้นะคะ อันนี้คือถังต้นใหญ่มากเลย นี่ดูเราจะกอดนะ อืม อุ้ยตัวใหญ่กว่าเราอีกนะเนี่ย ดูทุกคน เต็มถังก็จะเต็มแล้ว อืม คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ ค่ะ